ค่ะสวัสดีตอนบ่ายนะคะ วันนี้จะ conference เรื่องการบริหารจัดการงบกองทุนโรคเรื้อรังนะคะ ไม่ทราบว่าแต่ละที่เนี่ย สำรวจหรือยังคะว่าเงินเข้าไปแล้วนะคะ ซึ่งเงินเข้าไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งเราใส่ลิงก์เข้าไปใน ไลน์ กรุ๊ปแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าเงินเราอะลดลงไปค่อนข้างจะเยอะเนาะ ซึ่งในในภาพของจังหวัดนะคะ เงินลดลงไป สิบ ล้าน ปีที่แล้วเราได้ สามสิบหก ล้านนะคะ ปีนี้เราได้ ยี่สิบหก ล้านนะคะ ก็คือให้ทุกคนที่ตรวจสอบยอดยอดเงินของตัวเองด้วยนะคะ เงินโอนลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมทำแผนนะคะ น้องน้องมัดขึ้น PowerPoint ให้พี่เลยค่ะ เดี๋ยว PowerPoint นี่เราก็จะใส่ให้ใน ไลน์ Group นะคะ พอเรา video conference เสร็จแล้ว เราก็จะทำหนังสือแจ้งไปให้ที่ ที่หน่วยบริการนะคะ อันนี้เป็นลิงก์ลิงก์ที่ ที่เราจะดูว่ายอดเงินเราได้เท่าไหร่นะคะ ที่ทำเป็นอย่างนี้ให้เพราะว่าถ้าเราไปเปิดในหน้าจอของสปสชเดี๋ยวเราจะหาไม่เจอ ถ้าเราพิมพ์เข้าไปในเว็บนี้แล้วเราจะเจอหน้าที่เราสามารถจะเช็คเงินได้เลยนะคะ โดยให้บริหารจัดการดังนี้นะคะ ก็คือว่าเงินนี้เราจะแบ่งเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะคะ ก็คือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในชุมชนหมู่บ้าน โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มป่วยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ แล้วก็กลุ่มสงสัยรายใหม่ที่ผ่านการคัดกรอง สามสิบห้า ปีขึ้นไปแล้วนะคะ โดยที่ว่าใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย คนที่เขียนแผนและรับผิดชอบก็คือผู้รับผิดชอบงาน เอ็น ซี ดี ที่อยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะคะ ซึ่งทำแผนขึ้นมารวมกับของโรงพยาบาลขึ้นมาอนุมัติที่สสจเลยนะคะ ไม่แยกส่วนกันนะ คือแยกส่วนทำแต่เวลาขึ้นมาอนุมัติคือทำเป็นก้อนเดียวกันนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็คือสนับสนุนค่าตรวจทางห้องปฏิบัติการซึ่งเหมือนปีที่แล้วนะคะ ส่วนใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเนี่ยคือก็คือเป็นส่วนของรพชนะคะ ก็คือว่า ให้บริหารจัดการโดยข้อหนึ่งนะคะ ให้ซื้อกระจกสองเท้านะคะสำหรับหน่วยบริการที่ยังไม่ได้ดำเนินการซื้อในปีงบประมาณที่แล้วนะคะ ก็คือให้ซื้อแบบของเกาะคานะคะ โดยให้รพสตหรือว่าศูนย์แพทย์นะคะ ให้ดำเนินการซื้อแห่งละหนึ่งกล่องนะคะสำหรับโรงพยาบาลนะคะ ให้มีสองกล่องขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยเบาหวานได้ดูแลเท้า ได้ตรวจเท้าทุกวิกฤตนะคะ โดยที่นี่จะมีจะมีขายที่โรงพยาบาลขามทะเลสอนะคะ ติดต่อที่พี่ต้มนะคะได้เลยนะคะ จากปีที่แล้วขายไป สองพันแปด ปีนี้จะขึ้นราคาเป็น สามพัน นะคะ ได้ติดต่อพี่ตุ้มไว้แล้ว หรือว่าใครที่ ที่อยากจะได้เบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อไปที่ไลน์ได้นะคะ แล้วขอเบอร์พี่ตุ้มนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง Stroke STEMI Alert ในผู้ป่วยเบาหวานความดันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วย ดี เอ็ม เอช จี ที่ control ไม่ได้ แล้วก็ปรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วย ซี เค ดี stage สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยง ซี วี ดี risk ในระดับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงขึ้นไปนะคะ ข้อ สามจุดสี่ ก็คือติดตามหลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยเบาหวานความดันที่ control ไม่ได้นะคะ แล้วก็ ซี เค ดี stage สาม สี่ ห้า กลุ่มเสี่ยง ซี วี ดี risk ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นไป แล้วก็ติดตามนะคะ หลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือนนะคะ แล้วก็ถ้าติดตามเยี่ยมบ้านก็คือติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วย ซี เอ พี ดี ให้ด้วยนะคะ ซึ่งการเยี่ยมบ้านอาจจะไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไร ถ้าเราลงไปเยี่ยมบ้านก็คือให้ดู ซี เอ พี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็ สามจุดห้า คือประชุม เอ็น ซี ดี บอร์ดระดับอำเภอนะคะ ซึ่งจะต้องดำเนินการอยู่แล้วในทุกปีนะคะ ก็คือ สามจุดหก อบรมพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงาน เอ็น ซี ดี อาจจะทำ เค เอ็ม ร่วมกันนะคะ หรือว่า อบรมความรู้ในในคับของเราอะนะคะ เขียนแบบแผนงานโครงการที่เขียนตามแบบฟอร์มเดิมนะคะ ที่เราทำไปในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ส่งแผนงานโครงการให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอนุมัตินะคะ ภายในวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ โดยจะมีจะมีผู้อนุมัติเอ้ยจะมีเปลี่ยนแปลงผู้รับผิดชอบนะคะคือว่าผู้รับผิดชอบโครงการเราจะมีเป็นหัวหน้างาน เอ็น ซี ดี ในส่วนของรพชนะคะ แล้วก็ผู้รับผิดชอบงาน เอ็น ซี ดี ในส่วนของสสอใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะคะ ผู้เสนอโครงการนะคะ ก็จะมีสองท่านนะคะ ก็จะเป็นสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ผอรพชนะคะ ผู้เห็นชอบโครงการนะคะ ก็จะเป็นคุณระดาพิสมัยอมตะวงศ์นะคะ หัวหน้ากลุ่มงานโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดนะคะซึ่งปีที่แล้วเป็นหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มงานใหม่นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นหัวหน้ากลุ่มงานโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติดนะคะ ผู้เห็นชอบโครงการก็จะมี สองท่านก็จะเป็นคุณระดาพิสมัยแล้วก็นายแพทย์วชิระบทพิบูลนะคะนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมนะคะ ผู้อนุมัติโครงการก็จะเป็นนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ มีแห่งไหนจะจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยว PowerPoint เดี๋ยวจะใส่ในไลน์กรุ๊ปให้แล้วก็ใส่ใน e-office ให้นะคะ
มีอำเภอไหนมีคำถามไหมครับ ถ้ามีคำถามรบกวนช่วยยกมือครับเดี๋ยวจะเปิดไมค์ให้นะครับ มีนะ นนสูงครับพี่แต่เป็นนะครับ ครับเชิญครับนนสูง นน
ฮัลโหล ค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ครับเชิญครับนนสูงครับ
จะถามว่าที่ตัดอันที่เอ่อแผนที่ว่ายี่สิบเอ็ดห้องอ่ะมันมันมันส่งแบบเดิมใช่ไหมคะ แต่ไอ้ที่ที่แยกที่แยกว่า เอ่อปรับเปลี่ยนเท่านี้ อ่าพัฒนาเท่านี้อะไรที่ที่ตอนที่อาจารย์สมัยให้ทำนะคะอันนั้นก็ยังส่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะแบบฟอร์มเดิมเลยเนาะ
เหมือนเดิม เหมือนเหมือนเดิมค่ะ
ต้องต้องส่งสองอย่างต้องส่งสองอย่างใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ค่ะพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะทำเป็นแบบแบบฟอร์มส่งไปดีไหมคะจะได้ไม่ต้องผิดเยอะ
ค่ะถ้างั้นฝากพี่ปัดเอาบล็อกมาเลยก็ได้ค่ะจะได้ไม่ต้องแก้
เดี๋ยวจะ ค่ะเดี๋ยวทำแบบฟอร์มติดแนบไปกับหนังสือด้วยเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวผิดเยอะจะต้องแก้เสียเวลาอีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วงั้นรอของพี่ปัดมาก่อนเนาะกันเนาะ ว่าเอาแบบแบบนี้เลยแบบแบบมาตรฐานเดียวกันเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะทำเป็นแบบฟอร์มไปให้แล้วก็กรอกกรอกข้อมูลที่เป็นโครงการกลับมานะคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะวันที่สามสิบมีนานี่น่าจะทันนะคะ
ทันทันค่ะทันแต่ว่าแบบฟอร์มส่งส่ง ส่งไม่เกินสิบสิบห้าใช่ไหมคะ
แบบฟอร์มเดี๋ยวพี่จะทำส่งพรุ่งนี้ละค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้คงไม่ทันคงจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวจะส่งให้นะคะ
ค่ะ
ถ้าส่งอย่างด่วนจะส่งให้ทางไลน์นะคะเดี๋ยวจะเป็นหนังสือราชการไปอีกทีหนึ่งเพราะถ้าเป็นหนังสือราชการจะค่อนข้างจะช้าเดี๋ยวส่งทางไลน์แบบด่วนไปก่อนแล้วก็หนังสือราชการตามหลังให้นะคะ
ได้ได้ ได้ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สปายครับเชิญครับ
ค่ะจากประทายนะคะได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินครับได้ยินครับ
ขออนุญาตถามในส่วนที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ในกลุ่มเป้าหมายนะคะเอาทั้งญาติผู้ดูแลด้วยไหมคะหรือว่าเอาเฉพาะผู้ป่วยคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ
คือแล้วแต่บริบทของของแต่ละพื้นที่เลยค่ะถ้าคิดว่าญาติมีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและทำให้คนไข้ดีขึ้นนะคะ ก็ได้นะคะ
แล้วแต่เรา ขอบคุณค่ะ ถ้าเรา
อืมเมืองยาง
เขียนเป็นว่าผู้ป่วยและ caregiver ก็ได้นะคะ
เรียบร้อย มีอำเภอไหนที่มีคำถามมีไหมครับ ครับเทพรัตน์เชิญครับคำถามว่ายังไงครับ
ผู้รับผิดชอบสสอ เชิญค่ะพี่แหววค่ะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ พี่แหววค่ะไม่ได้ยินเลยค่ะ รวมหมดแล้วค่ะพี่แหวว ค่ะ เงินจะเห็นว่าเงินมันลดลงนะคะลดทุกที่อะค่ะพี่แหววคือมีเท่าไหร่ก็คือใช้แค่นั้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาดูตามคุณภาพการดูแลคนไข้ซึ่งคนไข้ ดี เอ็ม กับ Hypertension เราที่ control ได้จะค่อนข้างน้อยอะค่ะ เงินก็เลยได้น้อยอะค่ะ คือถ้าไม่มีอะไรแล้วขออนุญาตปิดประชุมนะคะถ้ามีอะไรสงสัยก็คือสอบถามในไลน์กรุ๊ปหรือว่าโทรศัพท์มาตามที่เบอร์ที่เคยให้ไว้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ